เดี๋ยวเราจะลองทดสอบ ชุดอะไรวะ
Rapid test
Rapid test
Rapid test โควิด
แบบสวอปดู ในการตรวจโควิดนะครับ โดยให้น้องบุ๊ก <laughs> เป็นคนตรวจซึ่งน้องบุ๊กไม่เคยสวอปเลยนะ เรามาดูกันน้องบุ๊กทำสำเร็จไหมอ่ะ
ก็คือหนูอันนี้แล้วก็เสียบใส่นี่เลยเหรอ หรือว่าต้องเปิดฝาก่อน
ใช่ใช่เดี๋ยวมันหักมันมีที่หักอยู่
อ๋อ
มันมีที่หักอยู่
ต้องเขาต้องเสียบยังไงเสียบลงไปอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อเปิดแล้วก็หัก
เปิดแล้วหักแล้วค่อยหัก
ผิดชู เออ ถึงว่าวะ
ถึง
แต่หนูรู้สึกว่ามันวุบลงไป
หักไปอีกข้างเลย
อ่ะ
เขย่า โอ้สุดยอด
เออหนูหนักเลยเนี่ย
ไม่หนักหรอกแต่พี่ไม่ได้กล้าหายใจไว้ก่อนไง
เออไม่แต่มันใหญ่กว่าของเราอีกนะหนูรู้สึกถ้าเอาของเราแย่ต้องขยับกี่ที
อืม
หนูขยับไว้ มันมีบอกว่าเนี่ย
ประมาณ2 นาที
อืม
1 ถึง 2 นาที
ก็คือต้องขยับเรื่อย
อืม แล้วก็เทใส่เทป
ๆอ้าวสองขีด ไม่ทำรู้เลย
มาบุ๊กได้แล้วพอแล้ว เทเลยเหรอวะมันน่าจะเทเลยแหละ
มันดู มันก็จะวิ่งไปเองแหละถ้าเกิดตันนะ
อืม รอผลครับ โอ้ยังไม่หายคันเลย ลบลบ ครับผม ตอนนี้ไม่ได้ลงแล้วครับ เพราะว่า ปิดก่อนนะ เพราะว่ามันคิวมันเต็มนะครับ จะเปิดรับใหม่ประมาณต้นเดือนสิงหาเนอะเดี๋ยวค่อยมาถามใหม่เนอะ ครับผม ผลที่ออกมา เห็นไหมเห็นไหม ขีดขึ้นตรงตัว C ถือว่าเป็นลบนะครับ ไม่รู้จะใช้ได้เปล่านะ พอดีโรงงานก็ซื้อมาให้ลองทดสอบดู